สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้พานิกพามาหาสายปลาไหลครับมื้อนี้ มาเบิ่งหมายครับของเขาครับ น้องน้ำน้อยๆข้างทางครับผม พามายามปลาไหลครับ มาเบิ่งครับหลังแรกของเขาครับ
นะครับ
มาเบิ่งหลังแรกของเขาครับ
อันนี้ว่าสายตึงแล้ว
โอ้สายตึงแล้วพี่น้องสายตึง สายตึงอีกแล้ว มีรุ่นครับมีรุ่น หืมเบิ่งหูเบิ่งก่อนเบิ่งหูสักก่อนครับ เออบักไงครับ แต่ว่าโตบ่รู้ครับ รุ่นครับรุ่นครับ โอ้โห โคตรแน่นเลยครับ อึบอึบอึบเลยครับหืม อึบอึบมาแล้วครับ โอ้แห้งดีครับ มีรุ่นครับมีรุ่นมีรุ่นดันโลครับเออ เห็นบอครับเออเออ
เป็นปาก โอ
นี้
ยลง่เลย
เออเหลืองเอิมเติม มากับพันเทลมือนี่ นี่ ได้ครัวแล้วครับ อ่าได้แล้วครับตัวนึงครับโอ้โห ย้อนไปบ่ถึงนาทีครับ
เดี๋ยวไปเลย
บาด ของแท้ครับของแท้หลังแรกก็ทำการแล้ว นี่ให้เบิ้งครับให้เบิ้งให้เบิ้ง นี่ บักไงเลย
อ่าแบบไงครับ
โอ้ลืมบอกท่านผู้ชมครับเงียเขาใส่ครับ เงียไก่ครับ เหนือไก่ครับนี่ โอ้เล็บดำว่ะ
เอา เอ้ยเขาจบไปแล้ว
เล็บดำเลยนะครับจกขี้ดินครับ ไปเก็บหนึ่งแต้มมาแล้ว ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่โดนไงครับ หมายข้างทางของเขาครับ พบพันนิกไว้มีมีผิดหวังครับ พี่น้อง ของแท้ ไปชมหลังต่อไปกันครับ มาชมหลังที่สองครับ ใส่ไปอ้อมสานี่นะครับ
ทางทางถนน
สาข้างถนนครับ เป็นหนอง หนองริมทางเหมือนบ่เชิงสาครับ
น้องของรู้เสาไฟฟ้านี่มึงเนี่ยเปลี่ยน
นี่
เสาไฟฟ้าของหลวงนี่หรอก
เขต เขตของหลวงครับ มาครับหลังที่สองสายตึงเหมือนกันครับ สายตึงสายตึง โอ้โหเบิ่งครับ
โอ้ดึงยอมยอมเลยคน
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน สู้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 
โอ้
โอ้โหกลับกลับกลับครับกลับ อือหือไปทางกันวะ โอ้ย ไปส่งกัน
แรงจิ
ไป เบียงหูกันวะ โอ้ขึ้นถึงวะ
โอ้ยตัว
ขึ้นถึงขึ้นถึง
ถึงบอก
เออ ปลาไหล งูเนาะ โอ้ บาด
เอา
ตึงเลยครับตึงเลย
ขาดบ่น่ะ
อือหือสู้ดีครับ
ปัดดีบ้าได้ล่ะ
<laughs>
<laughs>
แห้งดีแห้งดี อ่ะจับมา แห้งดีแห้งดีโอ้โหต้อง จุกรัดครับจุกรัด
บ่ขึ้นเลยวะ มุน
โหดแท้
โอ้โหบังไงครับ
มันคือโหดแท้
รอรุ่นครับรอรุ่น
คุณหูตัวอยู่
บ่เห็นแล้วพี่ โอ้ยด่างนะคุณ บ่เห็น หันหน้าหาทางพี่ดู กลับลายดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้นอนได้ตังค์อยู่นี่ ฮะ
นอน โอ้โห
ลองดู กินไปก่อน
ใส่รุ่นลงไปแล้วครับ
พันใหญ่ครับพันใหญ่มาก
มันขึ้นถึงว่ะ
ถึงเสือ
มันปลาไหลเฮ้อ ปลาไหล
อะไรไม่เก็ต
ปลาไหลมิเจ็ดเหรอมั้งครับ แหมของแท้ มันสูอยู่มันสูอยู่
โอ้ยงูดอกงูจะบเรียนลุยออกมาเลยบ่
โอ้โห
นี่ตอบบ่นะ
นี่เล็กเหรอ โอ้ปอบปอบปอบเลยครับพี่น้อง
เสียงปลาไหลก็คักแหละคือ เสียงปลาไหลอยู่ดอก ไงบ่อยู่นี่
ผมบ่เห็นหัวหัว
<laughs> ออกมาแล้วโอ้ย
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย โอ้โหว่ามันตัวสังไง
เด้ ยังไม่เห็นโอ
โอ้โหครับพี่น้อง้เอ้ย
ย อืม
นี่ สุดยอดแต่มีสองมาแล้ว
เห็นปะ แต้มสองแต้มสองครับ
ไป ขอล่างขอล่าง
เดี๋ยวนะบันทึกไง จ้าก่อน บันทึกยังไง แม่งกินกลางคุณ บันทึกยังไงนี่
ไปเรื่อย ตัดเอา
อ่ะไปเรื่อยครับ ขาต้องกันเข่าแล้วขากองขากองต้องเข่าแล้ว
เก็บไว้ก่อนมาพี่ให้
ฮะ
ไปครับตัวที่สอง ไปชม หลังที่สามที่สี่ของเราครับ
ไป กินค้ากันอยู่คนเต็มอยู่สายตึงทุรังอยู่
เออ หันเที่ยวตึงนะครับหันที่ หันที่จัดการครับนี่
ไหนมึงดูไหน ขึ้นลงล่างสิ
เอาพันที่จัดการ สายตึงสายตึงเอา หลุดครับโอ้ย <laughs>
เฮ้ยไปอีกนิดบุบหน้าบุบวับวับอยู่
เออเอาหลังที่สองครับห่างกัน
ไหนมึงดู
ว่าสายตึง มีรุ่นบ่มีรุ่นบ่
ชุบดึง
เอา คือว่าตึง
ตึงอยู่ตึงอยู่สู้อยู่สู้อยู่ สู้สู้ โอ้โห
เอาเอา รุ่นครับรุ่นครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
เอาเอารุ่นครับ
โอ้โห
ใช่ละ
โอ้โห
เออ
ไป
บักไงเลยครับเอ้ย
ครับแต้มสามนี่ครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ของแท้
หลังนี่หลุดว่ะ
เดี๋ยวใส่ไหม
ไปก่อน
ครับแต้มที่สองครับของหลังที่สามครับ
แต้มสาม แต้มสามหมื่นกว่า
เออโอ้ยมันแม่นแต้มสาม
สามครับ
แต้มสามของหลังที่สี่
อันนี้จี
พันไปก่อนมันหลายๆพันมั่วเลย
ไปไปดึงนี่ดึง มีดังนึงไปท้ายดูไป
นี่สองแต้มครับ
แหมอันนี้หยอบหยอบหยอบเลยมาหันนี่ ล้างมาหันนี่ไหม
อ่า แต้มแล้วไปเบื้องหลังสุดท้ายของเขาครับ หลังที่ห้า
หลังหนึงครับหลังหัก
นี่ก็มีอาการครับสายตึงเหมือนกันเพื่อนบ้า นี่ หมายชมครับ
อยู่บ่ โอ้
โอ
โอ้้
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่สูครับสู อือหือ อือหือ อือหือพูดนะ น้องพี่น้องปึ๊ดปึ๊ดเลย ปึ๊ดโอ้โห้
โอ ย
ทืด ดันขีดินมาเลยครับ
อืม
อือหื อเหลืองเอิมเติม นี่ โอ้โห
แต้มซีครับแต้มซีแต้มซี
สุดยอดครับ ยอด สวยๆ แต้มซีมาแล้วครับโอ้โหสุดยอดสวยๆครับ นี่ หากินง่ายๆสไตล์พรานนิกครับ
เอาใกล้ๆวะนี่
ทำไม่ใช่เลย ไปชมผลงานครับ เมื่อได้ซีแต้มครับ ไม้นี่ นี่ มีแต่ใส่สวยๆ ครับวันนี้ สรุปผลงานครับ หาหลังของเราทำงาน ไปซี่แต้มครับโอ้โห
หาหลัง
เฮียหลอนหลังหนึ่งครับ โอ้จังบักสังเลยครับนี
<laughs>
่ เออแต้มงามเลยครับนี่ ของแท้ครับ
แท้ของแท้ พันกันเลยได้เลยบ่
ใส่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึง
นี่ครับ พอได้ผัดเผ็ด
เอ อ
นี่อ่ะ อ่า
เดี๋ยวนะใช้เองนะ ใช้เองเนี่ยโอ้ยมีตัวงานเนี่ยสุด
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ
อ่าใช่ ยอดครับมัน